สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาไปหาที่จอดรถงานองค์พระปฐมเจดีย์กันนะคะ อันนี้พี่มาจากทางราชบุรีนะคะ ก็ขับตรงไปเรื่อยๆนะคะ บนถนนเพชรเกษมนะคะถ้าใครมาจากทางกรุงเทพนะคะ ก็ขับมาแล้วก็หาป้ายเข้าองค์พระปฐมเจดีย์นะคะทุกคนแต่อย่างของพิมพ์อันนี้พิมพ์มาจากทางราชบุรีเนาะนะคะ ทุกคนก็เจอป้ายองค์พระปฐมเจดีย์ก็เลี้ยวเข้าไปเลยเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะคะ ไปก็ขับตรงไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนนะคะขับตรงไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเริ่ม มองเห็นองค์พระปฐมเจดีย์ตรงไปเรื่อยๆ ก็จะเจอโรงเรียนราชินีนะคะจะสังเกตเห็นนะคะ อยู่ฝั่งขวามือแต่ถ้าเราไปองค์พระนะคะ ให้เราเลี้ยวซ้ายค่ะ อันนี้ถ้าเรามาจากถนนเพชรเกษมนะทุกคนแยกมาจากทางองค์พระปฐมเจดีย์นะคะเลี้ยวซ้ายไปค่ะ ก็จะไปเจอองค์พระปฐมเจดีย์นะคะเลี้ยวซ้ายไปเลยทุกคนเลี้ยวซ้ายตามมาค่ะทุกคน อ่ะพอเลี้ยวซ้ายขับมาเรื่อยๆนะคะ ทุกคนให้เราสังเกตนะคะ จะมีสถานีตำรวจนะคะ อยู่ทางซ้ายมือเนาะองค์พระจะอยู่ฝั่งขวามือนะทุกคน ที่จอดรถของเรานะคะ จะอยู่เลยจากสถานีตำรวจไปนิดนึงนะคะ ก็คือจะเป็นวัดองค์พระปฐมเจดีย์นะทุกคนเดี๋ยวขับตามมาได้เลย แล้วเราจะเจอป้ายให้จอดรถนะทุกคนมันจะอยู่ฝั่งซ้ายขับมาไม่ไกลเท่าไหร่นะทุกคนเลยสถานีตำรวจมานิดเดียว ตรงมาเรื่อยๆเนาะอันนี้จะเห็นสถานีตำรวจแล้วนะคะ ทุกคนก็เห็นไฟเขียวไฟแดงตรงนี้เนาะทุกคนนี่เลยเลี้ยวซ้ายเลยค่ะ นะคะ จะมีให้จอดรถฝั่ง นี้เลยฝั่งซ้ายมือของเราก็จะเป็นที่วัดพระปฐมเจดีย์ขับเข้าไปจอดได้เลยเสียค่าจอด ตรงนี้เราจะบอกว่าเสียค่าจอดรถนะคะ อยู่ที่ประมาณ 50 บาทนะทุกคน ไม่จำกัดชั่วโมงนะก็จอดไปได้เลย อย่างพิมมากับเพื่อนตอนเย็นก็มาประมาณ 2 ชั่วโมงอะทุกคนเดินรอบวันนี้เดินรอบนะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาจอดรถเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปเดินหาของกินในองค์พระกันนะคะ ทุกคนอ่ะ จอดรถก่อนนะคะ ทุกคน ขออนุญาตจอดรถก่อนนะคะ ก็จะมีคนโบกรถให้เราแบบนี้เลยนะคะ แต่เมื่อก่อนที่พิมพ์มาก็คือมาตอนช่วงกลางคืนนะทุกคนกลางคืนก็รถก็จะเยอะมากๆ คนก็จะเยอะรถจะติดนิดนึงเนาะแต่ว่าถ้ามาแล้วก็คุ้มอะทุกคนอันนี้ก็คือเดินไม่ไกลมากเท่าไหร่นะเป็นที่จอดรถที่เรามาจอดตรงเนี้ยทุกปีเลยเพราะว่าถ้าสมมติว่าวันที่เริ่มงานอันนี้คือเขายังไม่เริ่มงานนะแต่ถ้าถึงตอนที่เขาเริ่มงานก็คือวันที่5ถึงวันที่13อ่ะอันนี้รถจะยิ่งแบบเยอะมากๆรถติด แล้วเราก็จะไม่สามารถขับรถเข้าไปในองค์พระเพราะว่าเขาจะปิดทางเข้าทั้ง4ด้านเลยนะคะ ทุกคนนะคะปิดทางเข้าทั้ง4ด้านแล้วก็จอดรถข้างทางก็คือไม่ได้นี่นะคะ เราก็จ่ายค่าจอดรถนะคะ ทุกคนเรียบร้อยแล้วเราก็มาเดินค่ะ เดินออกไปนะคะนี่เลยโรงเรียนวัดพระปฐมเจดีย์เนาะทุกคนอันนี้จะอยู่ในที่จอดรถนะทุกคนเดินออกไปเห็นไหมคะจะเจอองค์พระปฐมเจดีย์เนาะจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะคะ นี่เขาก็จะมีไฟเขียวนะคะรอไฟเขียวก่อนเนาะรอไฟเขียวนะคะ แล้วเราก็ค่อยเดินข้ามไปนะคะ นี่นะคะ วัดองค์พระปฐมเจดีย์จ้าถึงแล้วทุกคนนะคะ เราก็จะมาเดินหาของกินกันนะสำหรับใครที่แบบชอบของกินนะทุกคนเราจะบอกว่ามาที่นี่ก็คือของกินเยอะมากๆเลยเตรียมเงินมาเยอะๆเลยอะทุกคน เพราะว่าแบบคือ ของแบบคืออยากได้ไปหมดทุกอย่างเลยนะจริงๆอะทุกคนพิมพ์มาก็คือแบบ มาเกือบทุกวันเอาจริงๆ คือแบบอยู่ไม่ได้ไกลเนาะเราก็จะมาเดินอันนี้ก็จะเป็นอะไรนะขนมครกเอ้ยขนมครกเนาะเมื่อกี้คนต่อคิวเยอะมากนะคะ น่าจะอร่อยนะคะแล้วก็เมื่อกี้ก็จะเตรียมงานเนาะเตรียมช่อดอกไม้จัดเตรียมงานเพราะว่างานจะเริ่มวันที่5นี้แล้วคนมาเดี๋ยวเราไปตะลุยหาของกินกัน